สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เรามาที่โอ้กะจู๋ค่ะ เราจะไม่บอกนะคะว่าเราอยู่โซนอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคำถาม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรารู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคำถามท้ายคลิปค่ะเราจะเป็นคำถามท้ายคลิปว่าเรา
<laughs> โอ้ยผัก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  ไหนบอกไม่มีคำถามแล้วไง
จะไม่คุย
จ๊ะเอ๋ ทำอะไร
ไม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจ
โอ้สลัดไก่ยากิโซบะไม่เคยสั่งเลยอ่ะ อันนี้มีสลัดแคบหมู
ยากิโซบะ
สแลมเออ แฮมไม่ใช่สแลม สลัดผักผลไม้ธัญพืช น้อยลูกเล็ก สลัดฮอกไกโด แซลมอนย่างค่ะ ฟุตสลัด ผักย่าง อกไก่
มาแล้วจ้า จริง ฉันเสิร์ฟน้ำจ้า โอ้โหแล้วก็เขย่าอย่ามันยาที่นั่นนะ อย่ามั่วอย่ามั่ว เรารู้สึกเราจะมั่วนะเราอ่ะเราอ่ะเรารู้สึกมั่วนะเรา
สเต็กปลาแซลมอนบีทรูท อันนี้ fish and chips
มันไม่ได้แต่
สเต็กเป็ด
เราต้องให้อาหารเจ้าเหมียวให้ได้แต่
ทีโบนหมูกระพงย่าง lady ribeye สเต็กปลากระพง ไส้กรอก สเต็ก
มันมีเข็มอยู่มันให้อาหารเจ้าเหมียวไม่ได้
กุ้ง ไก่ย่างชีสบอล
อ่ะ
แซนด์วิช แซลมอนกุ้งย่าง
มัน มันอันนั้นมันไม่เดินหรือเปล่า
สเต็กปลาย่าง อันนี้น่ากินนะ สเต็กไก่
มันบอกว่าไม่ได้มีแมวแค่ตัวเดียวบนหน้าจอนะคะ
สเต็กปลากระพงแซลมอน ซี่โครงอบน้ำผึ้ง
อะไรอ่ะ
โอ้กะจู๋ไส้กรอกเยอรมัน
เจ้าเหมียวไม่
ซี่โครงเบบี้
ใช่ก็ถ้าอันนี้
นี่เป็นสปาเกตตี้พาสต้า
มันไม่ขยับเลยเนาะเห็นไหม
ขอไม่ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ขยับ
นี่เป็นข้าว กะหล่ำปีออร์แกนิก
เลื่อนไปทางซ้ายเพราะปลดล็อก
คะน้าออร์แกนิก สปาเกตตี้
ไม่ใช่
สลัดกระเจี๊ยบ มีลอดช่องกะทิ พุดดิ้งอัญชัน
นี่เลย
ขนมข้าวโพด
ขอเล่นบ้าง
นี่เป็นเมนูสมูทตี้
ไม่ใช่
โอ้
เปลืองเกินห้า
สปาเกตตี้คาโบนาร่า มาเร็ว มาเร็ว มาค่ะ
เอามันมันกินตอนกิน
มาเร็ว
เนี่ยนี่นี่นี่ให้พ่อมาตัก เส้นอะไรอย่างไรได้เคลียร์เส้นออก
เนี่ย
ไข่ต้มมาลูก
อันนี้วุ้นเส้นอะไรอ่ะ
พ่อไม่ต้องเคลียร์
ชีสนะ ถ้าหนูจะไม่เอาไอ้
โอ้
ต้นอ่อนของเขาอะ
เอาไหมไข่เอาหรือเปล่า ไม่เอาก็จบเอาเอาเอาไอ้นี่นะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเปิ้ลห้องเหรอกรอบๆหน้าอะไรนะ จะเติมจะเติม เอาเห็ดมาใส่นี่ โอ้โหโอ้เอากินก่อนกินก่อนโอ้โห
พี่ตองหิวมากกินไม่เงยหน้าเลย
กินข้าวกินข้าวไปคำเดียว หมุนหมุนกันลูกหมุน หมุนซ่อนลูก
กินไม่เงยหน้านะของแท้
หมุนหมุนเออตามเปิด
ดูพี่ปิงซิพี่ปิงจะเงยหน้าไหม
เออเขี่ยใส่จอนะน้อง
โอ้ยหิวมาก หิวจริงหิวจังไหนพี่ปิงเงยหน้าหน่อย
อืม
มองทางนี้หน่อยเร็ว
มีเห็ด
มากเลย
ลูกใจปลาเลยยาย แต่ตอนก็นึกว่ามันจะลูกเล็กกว่านี้
เก่ง
อืม
เก่งเก่ง
คือเนียนๆเลย
จริงเหรอข้างในอ่ะ โอ้โห
อืมเอารีบกินนี่นี่ดูดูดูกินเนี่ยดูดูที่บอลเหรอ อืมอืมเอารีบกินรีบกินหมดแล้ว
กันละกันเร็วกันเร็ว
รีบกินแล้วเดี๋ยวยายจะเอา
โอ้ยืดด้วยยืดด้วย
เหรอเหรอ
ชีสบอลเป็นไงบ้างคะ แต่ว่าเส้นสปาเกตตี้ต้องกินให้หมดด้วยนะ ได้ไหมคะปิงเออ
อร่อยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ราดพริกไปเห็นแล้วน้อง
สเต็กทีโบน
เออแต่ว่ามันถ้าเป็นราดพริกมันน้องกินไม่ได้ละ
สลัดผลไม้
ยายก็เอาแบบไม่มีพริกเขาบอกของพ่อมันเป็นลาบ โอเค เอาไหมน้องปิ๊งเอาอีกลูกมาลูก เอาอีกลูกไหมลูกเอาแล้วลูกบิดการเอาเลย
กินอิ่มก็เริ่มง่วงนอนละ
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
ไข่แค่ด้านบน
แล้วเป็นไง
มันไม่ใส่ด้านล่าง
น้ำราดไปได้ลูก
Pork chop มีแครอทน่ารัก
ยายดูแครอทยังตั้งคือต้องรู้ว่าถ้าเรามาอุซาจุเราจะง่วงชิ้นมาให้เราอ่ะ
มีมาหั่นคือ อะไรเป็นซอสมะเขือเทศ
แน่นอน
ปีไงไหมลูก
ทุกคนเราจะมากินหมูกันนะ แล้วก็จะจิ้มซอสเผ็ดก่อนเลย เผ็ด มากินกัน
ฮะ
เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ เผ็ดไม่ไทยเผ็ดอ่ะ
เผ็ดมาก เผ็ดพริกไทย ทุกคนเราจะกินแซลมอนกันนะคะหนึ่งสองสาม อร่อย แต่จริงก่อน
น้ำสลัดวาซาบิ
หมดหรือยังลูก หมดหมดแล้ว
นี่คือสลัด
ทำจะหมดแล้ว
ผักอะไรก็ไม่รู้ นี่บีทรูท หมดแล้ว เด็กทำอะไรกัน
เล่นเกม
ปะ
พวกเราจะไปดูกันนะคะว่าเพดานจะปิดไงนะ
อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงที่ต้องว่า เพื่อนมีเครื่องนี้มาตกบนหลังคาด้วยนะ
อ๋อ นอกนู้นน่ะ
เป็นของจริงหรือของปลอมเหรอ
ของจริง แต่ตกปลอม
เดี๋ยว
โซน F โซน Y โซน
อะไร
Z
ดูสูงใหญ่อยู่ที่ที่เล็กอยู่นี่ซี่ เราก็เคยไป ต้นแล้วอุ้ย อุ้ยทุกคน ขอขอขอคนเดียวบ้างสิ มิงไม่เอาคนเดียวนะมิงจะไปเล่นแล้ว
ขยับมาตรงกลางหน่อย
ปิงปิงเด็กๆต้องเล่น
ฉันก็ตก
ฟังอยู่นี่ฟังอยู่นี่
น้ำมันมาจากตรงนั้นเหรอ
ใช่
อ่ะอ่ะ อ่ะขึ้นไปเลยสไลด์เดี๋ยวรอดู กลัวไหมเนี่ย
กลัวสิ
<laughs>
หนึ่งสองสาม ถ้าเราจะไปสวนสัตว์นะ ยกอะไอ้วะไม่หรอก
พี่ปิง
ทุกคน
เป็นสัตว์น้ำเหรอคะ
วันนี้เกี่ยวกับไก่
ทำอะไรคะ ตักแล้วไปเทที่ไหน มาเทแค่เนี้ยเหรอ อ๋อ หรือว่านี่จะทำการเกษตรคะ แล้วค่ะ
แม่ปิงจะสไลด์ให้ดูแต่อันเล็กนะเราจะขึ้นอีกทางนึงให้ดูมันมีอีกทางนึงที่ยากกว่า
ได้ได้ได้
ทางนี้อีพิงยิ่งไม่กล้าขึ้นเลยทุกคนตาม อุ้ยมันต้า นะ ตามมาคุณผู้ชม อันนี้คือทางลับค่ะใช่มันคือทางลับ หนึ่งสองสาม จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่ปิงจะสไลด์อันเล็กเหรอลูก
ใช่อันเล็กอยู่ตรงนี้ทุกคนตามมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้พี่ตองไลฟ์ก่อนนะ โอเคเปล่า
ตรงนี้ แม่มีเหรียญห้าบาทตกตรงนี้ด้วย
อ่าช่างมันลูก อ่ะ
ไปแล้วนะ มันฝืดอ่ะ อือ อือ
เออพี่ปิงกล้าไหมอันใหญ่
ไม่กล้าแต่ก็อันเล็กทุกคนตามมาอันเล็กอยู่ไหน แล้วไหน อันเล็กอยู่นี่เดี๋ยวพี่ปิงจะสไลด์ รอรอที่เล็กเลยค่ะ อุ้ยทุกคนมีน้ำจากตรงนี้ด้วย หนึ่งสองสาม
เค
ไม่ถึงตรงนี้ ยังไงถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยตาม
ขายอะไรคะ ขายอะไร
นี่ค่ะร้านเรานะคะขายลูกชิ้นปลาค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนป้ายเขาบอกเป็นเวทค่ะเวท
เป็นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นขายลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมู
อ้าวป้ายผิดเหรอ
ใช่ค่ะป้ายผิดเขียนป้ายผิดค่ะทุกคนค่ะอย่าพึ่งนะคะก็คือร้านเรานะคะจะขายทั้งเอาไปซื้อในร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะขายเป็นลูกชิ้นปลาเพียวๆลูกชิ้นหมูเพียวๆกินได้อร่อยค่ะ
ไม่ง่วงนอนเลยเหรอ
ไม่ง่วงค่ะตอนก่อนมารู้แล้วว่ามันต้องง่วงก็เลยกินชา กินโออิชิ
ขายอะไรคะ
ไปเอาเครื่องครัวมา เอาเครื่องครัวมาแล้ว เอานี้อันนี้คะ เอาน้ำเปล่า
นอนในบ่อบัวที่หาดใหญ่
เห็นหรือยังแม่
อันนี้บ่อน้ำแม่มด
ใช่มันเปิดอยู่แค่อันเดียวอื่นปิดหมดละ
ไปล้างมือค่ะ
สบู่ด้วย น้องใส่สบู่ยัง น้องใส่สบู่ยัง
ถ้าใครชอบคลิป
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พ่ออมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
<laughs> อะไรคลิปนี้พี่ตังเขาไม่มีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ
กินกิน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคำถามของเราที่พี่ตังสัญญาไว้ตอนต้นคลิปก็คือ เราที่นั่งอยู่โซนอะไรคำใบ้ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Now I know my A B C ในใจมันยังมี